ณ บ้านเกาะฮั่ง ตำบลเกาะศรีบอยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งติดกับทะเลอันดามัน นั่งเรือจากท่าเรือแหลมกรวดเพียงไม่ถึง 15 นาทีก็ถึงพื้นที่แห่งนี้ ชุมชนบ้านเกาะฮั่งอยู่กันมาโดยไม่มีไฟฟ้าใช้หลายชั่วอายุคนนานนับศตวรรษ
เป็นร้อยร้อยปีแล้วเป็นร้อยปีแล้ว ไฟฟ้าไม่มีเลย ไม่มีไฟใช้เลย
ความมืดมนจากปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ของชุมชนบ้านเกาะฮั่งแห่งนี้ คือความมอดดับของโอกาส คุณภาพชีวิต และความหวังของชาวบ้านเกือบ 200 หลังคาเรือนร่วม 500 คน เด็กตัวน้อยๆ ที่เกิดมาต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำโดยไม่มีทางเลือก ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 คณะนักศึกษากลุ่มบ้านรัชดาภิเษก หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 25 สถาบันพระปกเกล้า ได้เดินทางมาเยือนบ้านเกาะฮั่ง ผู้นำชุมชนและชาวบ้านมารอต้อนรับด้วยความยินดี เสมือนการจุดไฟแห่งความหวังให้สว่างขึ้นที่บ้านเกาะฮั่งผู้นำชุมชนตำบลเกาะศรีบอยาบ้านเกาะฮั่ง ประชุมปรึกษาหารือร่วมกับคณะนักศึกษาที่เดินทางมายังบ้านเกาะฮั่ง พร้อมๆกับการสะท้อนสภาพปัญหาการขาดโอกาสในชีวิตในทุกด้าน ต้องระทมขมขื่นและน้อยเนื้อต่ำใจ ในความเป็นพลเมืองที่คล้ายกับถูกปล่อยเกาะมานานแสนนานผู้นำชุมชนเห็นพ้องกันว่า ทุกคนจะร่วมกันติดตามความคืบหน้าโครงการติดตั้งระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และจะร่วมมือกันทุกทางเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จเป็นจริงโดยเร็ว รวมทั้งการปักเสาพาดสายที่อยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทางนักศึกษาก็รับปากจะช่วยประสานและหาทางขับเคลื่อนให้บ้านเกาะฮั่งมีไฟฟ้าใช้ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความหวังเริ่มเป็นจริง ก็คือกำนันตำบลเกาะศรีบอยา ผู้ใหญ่บ้านบ้านเกาะฮั่ง และผู้นำชุมชน เดินทางไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่มาประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ผ่านดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลังรับหนังสือร้องเรียนปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้มานานนับร้อยปี ก็สั่งการและเชิญตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระบี่ทันที ข้อเรียกร้องได้รับการตอบสนองในทันทีทันใด นอกจากนี้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาไปยังบ้านเกาะฮั่งด้วยตนเอง เพื่อสำรวจปัญหาและสั่งการ ทั้งนี้การที่ภาครัฐให้ความสนใจและตอบรับด้วยดี เกิดจากการที่นักศึกษาบ้านรัชดาภิเษกได้ช่วยติดต่อประสานงาน ขณะเดียวกัน นักศึกษาบ้านรัชดาภิเษกได้เดินทางไปบ้านเกาะจิก ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพื่อเรียนรู้ในการบริหารจัดการระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ เป็นชุมชนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ คุณณรงค์ชัยเหมสุวรรณหรือผู้ใหญ่แต๊กแห่งบ้านเกาะจิก หัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ ได้บรรยายถ่ายทอดประสบการณ์บริหารและพาดูระบบต่างๆ จากนั้นนักศึกษาได้ประสานให้ผู้ใหญ่แต๊กบ้านเกาะจิก พูดคุยผ่านออนไลน์กับผู้ใหญ่บ้านและทีมผู้นำบ้านเกาะฮั่งโดยนักศึกษาได้เข้าร่วมด้วยนำไปสู่การจัดทำธรรมนูญบ้านเกาะฮั่งว่าด้วยข้อปฏิบัติ มุ่งเน้นการดูแล รักษาซ่อมแซมแบตเตอรี่ ซึ่งชาวบ้านได้ประชุมประชาคมเสนอความเห็น และจัดตั้งคณะกรรมการบริหารเพื่อเตรียมความพร้อม เมื่อการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เสร็จสิ้น โดยสมาชิกบ้านเกาะฮั่งจะจ่ายเงินเป็นกองทุนเพื่อซ่อมแซมรักษา ขวัญและกำลังใจของชาวบ้านบ้านเกาะฮั่งเกิดขึ้น ความหวังที่จะมีไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ไม่ไกลนัก แต่ละหลังคาเรือน กระตือรือร้นเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กระบวนการรับฟังความเห็นโดยผู้นำชุมชน จัดขึ้นด้วยความทุ่มเทและเสียสละ การปักเสาพาดสายไฟฟ้า ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางซึ่งนักศึกษาได้ช่วยประสานงานและนัดประชุมหารือผู้บริหารระดับสูง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กรมป่าไม้เป็นต้น และด้วยการติดตามเรื่องและผลักดันของดร.เสกสกล ทำให้โครงการปักเสาพาดสายเพื่อจ่ายพลังงานไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในแผนขยายเขตของการไฟฟ้าภูมิภาคอยู่แล้ว ได้รับการพิจารณาและจะดำเนินการให้ประสบผลโดยเร็ว ดวงตาของชาวบ้านบ้านเกาะฮั่งที่ไร้แววเริ่มเห็นแสงขึ้นรำไร เมื่อได้รับแจ้งว่าสำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน อนุมัติงบประมาณจำนวน 9 ล้านบาท ตามที่อบต.เกาะศรีบยาเสนอเรื่องไปทางจังหวัด เพื่อใช้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มการเข้าถึงการใช้พลังงานทดแทน ซึ่งจะต้องจัดซื้อจัดจ้างบริษัทเอกชนมาดำเนินการตามขั้นตอน ความสำเร็จจากการขับเคลื่อนให้เกิดการปักเสาพาดสายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนี้ มุ่งเน้นการใช้บทบาทภาครัฐ อาศัยองค์ประกอบ 5C ได้แก่ 1. Credible and Touch Government ภาครัฐต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนและเชื่อถือได้ 2. Connection การเชื่อมต่อกันของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเชื่อมโยงกิจกรรมการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมาย 3. Communication การติดต่อสื่อสารระหว่างผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย 4. Community ชุมชน มุ่งเน้นให้ชุมชนมีกระบวนการจัดการตนเองที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตน และ 5. Collaboration ความร่วมมือ การปักเสาพาดสายทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดี โครงงานกลุ่มเชิงปฏิบัติปปร.25 บ้านรัชดาภิเษกเป็นโครงการที่มุ่งลดความเหลื่อมล้ำจากการเข้าถึงแหล่งสาธารณูปโภคที่สำคัญอันได้แก่ ระบบไฟฟ้าพื้นฐานที่ประชาชนพึงได้รับจากรัฐ การขับเคลื่อนด้วยกันหลายฝ่ายทำให้บ้านเกาะฮั่งจะได้มีไฟฟ้าใช้ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งจากการเตรียมการรับรองอย่างมีประสิทธิภาพของชุมชน เป็นหัวใจของการสัมฤทธิ์ผลที่จะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน และตามมาด้วยไฟฟ้าจากการปักเสาพาดสาย จะสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตของคนในชุมชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่จะได้เล่าเรียนหนังสือ เมื่อไฟฟ้าช่วยให้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้
ดีใจมากครับคือว่ามีความช่วยเหลือจากข้างบนเนาะได้มีไฟฟ้าจ่ายมันลูกๆหลานๆต่อไปจะได้โคลงตัว
ขอขอบคุณครับ
นี่คือผลผลิตของหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงสถาบันพระปกเกล้า
พวกท่านกลุ่มบ้านรัชดาภิเษกก็มาทำความเจริญทางวัตถุในทำนองนี้ ก็ต้องขอบพระคุณสถาบันพระปกเกล้าที่จัดและส่งเสริมให้มี การจัดทำโครงการดีๆอย่างนี้ ขอบพระคุณกลุ่มบ้านรัชดาภิเษกขอบพระคุณนักศึกษา ในหลักสูตรปปร.25 แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบพระคุณชาวบ้านเกาะฮั่งที่ให้ความร่วมมือ นักศึกษาหรือผู้ที่เข้าไปช่วยท่านเนี่ยทำแล้วเขาก็จากท่านไป คนเหล่านั้นจะต้องรับช่วงต่อไปให้มันยั่งยืน เครื่องมือเครื่องไม้เสียก็ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นก็ต้องบอกกล่าวทางการ แล้วก็ทางการเองก็จะต้องส่งเสริมให้มีผู้นำชุมชนหรือท้องถิ่นที่ดีที่มั่นคงที่แข็งแรงเข้าไปทำ ทุกอย่างมันถึงจะไปกันได้